ต่อมาครับข้อที่ 11 หนุมานเคยเป็นสามีของนางมณโฑ หลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่านางมณโฑเนี่ยจริงๆแล้วเป็นมเหสีเอกของทศกัณฐ์ แล้วหนุมานเนี่ยไปเป็นสามีกับ นางมณโฑเนี่ยตอนไหน เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับคือในช่วงของท้ายศึกกรุงลงกาเนี่ย ทศกัณฐ์เริ่มหาญาติหามิตรอะไรมาลบเนี่ยเริ่มไม่มีละ ทีเนี้ยนางมณโฑเห็นทศกัณฐ์กุ้มใจก็เลยมาบอกทศกัณฐ์ว่าท่านพี่ข้าเนี่ยมีมนต์อยู่บทหนึ่งเป็นมนต์ที่สามารถหุงน้ำทิพย์ขึ้นมาได้ซึ่งพอเอาน้ำทิพย์เนี่ยไปโปรยใส่ซากศพของเหล่ายักษ์เนี่ย พวกนั้นก็จะฟื้นกลับขึ้นมาแล้วสามารถสั่งให้พวกเขาเนี่ยทำอะไรก็ได้ ซึ่งพอทศกัณฐ์ได้ยินดังนั้นก็หุยดีเลยพอปลุกขึ้นมาเนี่ยจะได้เอาไปรบกับพระรามไม่ต้องเสียไพร่พลด้วย ทีนี้นางมณโฑก็บอกว่า วิธีการที่จะหุงน้ำทิพย์ได้เนี่ยระหว่างที่ทำเนี่ยห้ามมีกิจกรรมทางเพศอะไรต่างๆเลย ซึ่งทศกัณฐ์ก็ได้ตกลงเดี๋ยวข้าก็ออกไปรบเจ้าก็หุงน้ำทิพย์อยู่ที่นี่ละกัน นางมณโฑครับเลยไปหุงน้ำทิพย์อะไรต่างๆส่งไปให้ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็เอาน้ำทิพย์เนี่ยไปประพรมใส่ซากศพยักษ์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นยักษ์แม่ทัพเช่นกุมภกรรณอินทรชิตสหัสเดชะอะไรอย่างเงี้ยก็ฟื้นขึ้นมารวมถึงทหารยักษ์ด้วยที่ทับถมกันตอนที่พระรามฆ่าเวลายิงทีก็ตายหมดกองทัพอะไรอย่างเงี้ยครับ ตายทับถมกันอยู่ตรงนั้นฟื้นกลับขึ้นมาหมดเลยแล้วก็ไปรบกับพวกพระราม ทีเนี้ยพระรามก็ เห็นดังนั้นก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้ยักษ์พวกนี้เนี่ยกุมภกรรณอินทรชิตอะไรเงี้ยฉันฆ่าตายไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงมีชีวิตกลับมานะ เลยถามพี่เพกครับพี่เพกเลยบอกว่าอ๋อที่มียักษ์ ต่างๆฟื้นกลับขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้นางมณโฑกำลังไปทำพิธีหุงน้ำทิพย์อยู่วิธีการแก้ก็คือส่งใครสักคนในกองทัพท่านเนี่ยไปทำกิจกรรมทางเพศกับนางมณโฑแล้วพิธีเนี่ยก็จะล่มซึ่งหน้าที่นี้ครับก็ตกเป็นของเจ้าชู้ลิงอย่างหนุมานนั่นเองซึ่งหนุมานเนี่ยก็เอาลิงไปด้วยเอาชมพูพานไปเป็นนายท้ายช้างเป็นคนบังคับช้างแล้วก็เอานิลนนท์เนี่ยแปลงร่างเป็นช้างเนี่ยให้ตัวเองขี่เอาให้หน้าเหมือนช้างที่ทศกัณฐ์ขี่เลยนะแล้วหนุมานเนี่ยก็แปลงร่างกลับเป็นทศกัณฐ์แล้วก็เอาทหารลิงเนี่ยแปลงร่างกลับเป็นทหารยักษ์แล้วก็กลับไปที่กรุงลงกาทีเนี้ยพอไปถึงเนี่ยก็ไปหลอกนางมณโฑว่าตอนนี้ฆ่าพระรามพระลักษณ์ได้แล้วหลังจากนั้นทศกัณฐ์ก็อุ้มนางมณโฑเข้าห้องวงเล็บคือทศกัณฐ์หนุมานแปลงนะครับเข้าห้องไปแล้วก็อย่างนั้นแหละตามนั้นนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยพอหนุมานซึ่งตอนนี้แปลงเป็นทศกัณฐ์ได้นางมณโฑเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกกับนางมณโฑว่าอ่ะตอนเนี้ยพี่เนี่ยฆ่าพระรามพระลักษณ์ได้แล้วก็จริงนะ แต่ก็ยังไม่ได้ฆ่าพิเภกอ่ะเดี๋ยวพี่ขอออกไปฆ่าพิเภกก่อนเดี๋ยวพิเภกมันจะหาวิธีปลุกให้พระรามมันฟื้นขึ้นมาหลังจากนั้นครับหนุมานที่เป็นทศกัณฐ์แปลก็รีบหนีกลับเข้ามาปรากฏว่าพอหนุมานเนี่ยกลับมาถึงทศกัณฐ์ก็เอ๊ะ อยู่ๆมันก็หายไป เดี๋ยวมันก็กลับมามันแปลกๆนะ แต่ทีนี้ครับพอพระรามเนี่ยยิงศรฆ่าเหล่ายักษ์ตายหมดเนี่ย ทศกัณฐ์ก็เอาน้ำทิพย์ที่ได้มาเนี่ยประพรมลงไป ใส่กองทัพอ้าวไม่ฟื้น กองทัพไม่ฟื้นแล้วทศกัณฐ์ก็เลยถอยทัพกลับเข้าเมืองแล้วก็มาถามนางมณโฑว่า เอ้าทำไมน้ำทิพย์มันใช้งานไม่ได้ทำไมเจ้าไม่ส่งมาเพิ่มอ่ะ นางมณโฑก็บอกว่าเอ้าไหนเจ้าพี่บอกว่าฆ่าพระรามพระลักษณ์ได้แล้วแน่กำลังจะไปฆ่าพิเภกอ้าว โดนหลอกนี่นะ ทั้งสองคนก็เสียใจร้องไห้อะไรต่างๆครับซึ่ง เนี่ยแหละครับก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หนุมานเนี่ยได้เป็นสามีของนางมณโฑนะครับ ต่อมาข้อที่ 12หนุมานเคยครองกรุงศรีอยุธยาข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่ ไม่น่าจะมีใครทราบมาก่อนเลยว่าหนุมานเนี่ยเคยเป็นกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาด้วย คือหลังจากที่พระรามเสร็จศึกอะไรต่างๆครับเล็งเห็นกันว่าหนุมานเนี่ยเป็นผู้ที่มีความดีความชอบมากตั้งแต่ไปช่วยพระรามจากมยราบตอนที่ถูกจับไปเมืองบาดาล ไปช่วยพระรามรบต่างๆฆ่ายักษ์แปลงกลอุบายยักษ์อะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดสมควรที่จะได้ครองกรุงศรีอยุธยาครึ่งหนึ่งกับพระรามซึ่งพระรามก็ประทานเมืองครึ่งหนึ่งให้นะครับแต่พอหนุมานขึ้นว่าการปุ๊บ บัลลังก์ของหนุมานก็เกิดร้อนเป็นไฟขึ้นมาหนุมานก็รู้ตัวค่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นลิงที่ไม่ได้เหมาะสมไม่ได้มีบารมีเทียบเท่ากับพระรามเลยขอถวายเมืองคืนนี่จึงเป็นเหตุผลที่ในข้อที่10เมื่อกี้ที่พูดถึงเมืองนพบุรีไปเนี่ยพระรามจึงไปสร้างเมืองใหม่ให้หนุมานเป็นเมืองนพบุรีครับให้หนุมานไปปกครองที่เมืองนั้นแทน ข้อที่13หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนเพื่อพิสูจน์ตัวตน คือเรื่องนี้ครับ หนุมานเนี่ยเป็นลิงวิเศษจำตอนที่นางสวาหะคลอดลูกออกมาได้ไหมตอนที่หนุมานกลับคืนร่างเป็นสี่เศียรแปดกรอะไรนั่นน่ะ หนุมานหาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนด้วยซึ่งเนี่ยครับคือลักษณะของหนุมาน 100% ที่ไม่มีใครสามารถทำได้คือหาวออกมาแล้วอ่ะมี พระจันทร์อยู่ตรงกลางแล้วก็มีดาวล้อมรอบอะไรเงี้ยไม่มีใครที่สามารถทำได้เหมือนหนุมานดังนั้นครับเวลาคนที่จะพิสูจน์ว่าเนี่ยหนุมานจริงหรือเปล่าก็จะไปบอกว่าถ้าเป็นหนุมานจริงเนี่ยต้องสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกับลูกชายทั้งสองคนของหนุมานก็คือมัจฉานุตอนที่หนุมานไปช่วยพระรามที่เมืองบาดาลก็ มัจฉานุก็เอ๊ะ เจ้าเป็นพ่อข้าจริงเหรอพ่อข้าชื่อหนุมานเนี่ยต้องหาเป็นดาวเป็นเดือนได้นะซึ่งหนุมานก็หาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ มัจฉานุดูครั้งหนึ่งแล้วต่อมาครับในเคสของอสุรผัดซึ่งเป็นลูกอีกคนหนึ่งของหนุมาน หนุมานก็ไปบวชเป็นฤาษีทีเนี้ยอสุรพัฒน์ก็ไปตามหาพ่อหนุมานก็บอกว่าอันเนี้ยข้าเองเป็นหนุมานอสุรพัฒน์ก็ไม่เชื่อข้าไม่เชื่อหรอกท่านเนี่ยไม่น่าเชื่อถือหนุมานครับเลยเหาะขึ้นไปแล้วก็หาวเป็นดาวเป็นเดือนให้กับอสุรพัฒน์ดูซึ่ง สิ่งนี้แหละครับเป็นตัวยืนยันว่าหนุมานเนี่ย เป็นตัวหนุมานจริงๆข้อที่14หนุมานก็เคยพ่ายแพ้โอ้เวลาแป๊บเดียวนี้มาถึงข้อที่14กันแล้วนะครับ ซึ่งหนุมานก็เคยพ่ายแพ้เนี่ยหลายคนน่าจะรู้ว่าหนุมานเป็นผู้เก่งกาจได้พรจากพระอิศวรได้อาวุธได้กำลังอะไรมามากมายแต่ทีเนี้ยเฮ้ย หนุมานไปพ่ายแพ้ตอนไหน เรื่องราวเป็นงี้ครับ หลังจากที่จบศึกทั้งศึกกรุงลงกา และก็ศึกกรุงลงกาครั้งที่2หรือศึกกรุงมลิวันนะครับใครอยากรู้เพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ถามไว้นะครับเผื่อมีโอกาสจะเล่าให้ฟัง ทีนี้เนี่ย หนุมานไปพ่ายแพ้ในเหตุการณ์อย่างนี้ฮะ พระรามเนี่ยหลายๆคนน่าจะทราบว่าสั่งประหารนางสีดา ทีนี้นางสีดาก็ต้องออกป่าแล้วก็ไปมีลูกสองคนชื่อพระมงกุฎกับพระลบปรากฏว่าวันหนึ่งพระมงกุฎไปลองสอน เสียงมันก็ดังไปถึงกรุงอโยธยา พระรามก็ตกใจเอ๊ะเสียงนี้มันเป็นเสียงของผู้ยิ่งใหญ่นะ ก็เลยใช้พิธีพิธีหนึ่งครับเรียกว่าพิธีปล่อยม้าอุปการซึ่งถ้าเมืองไหนเจอม้าตัวนี้เนี่ย ถ้านอบน้อมแล้วก็สวามิภักดิ์เนี่ยก็จะถือว่าเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาแต่ถ้าจับม้าไปขี่หรือจับม้าไปฆ่าเนี่ยก็จะถือว่าลบหลู่เกียรติของพระรามพระรามก็ให้หนุมานตามม้าตัวนี้ไปครับเพื่อจะแสวงหาผู้มีบุญ ทีนี้พระลบกับพระมงกุฎซึ่งเป็นลูกของพระรามจริงๆนั่นแหละแต่ก็ ไม่รู้เรื่องอ่านสารที่เขาให้มาก็อ่านไม่ออกก็คิดว่าม้าตัวนี้เป็นม้าทั่วไปจับมาขี่ได้ก็เลยขึ้นไปขี่ครับ ทีนี้เนี่ยหนุมานก็เอ๊ะไอเด็กสองตัวนี้นี่มันบังอาจนะเนี่ย บังอาจมาขี่ม้าของเจ้านายเราก็เลยบุกเข้าไปจะจับตัวเด็กสองตัวนั้นพระมงกุฎเอาคันศรฟาดทีเดียวฟับ หนุมานสลบล้มไปเลย พ่ายแพ้ครั้งที่หนึ่งพอหนุมานฟื้นขึ้นมา ไม่ว่าข้าจะโดนศรหรืออาวุธของใครเนี่ยข้าก็ไม่เคยเจ็บเท่านี้มาก่อนเลยแต่หนุมานก็ยังไม่ยอมแพ้ครับบุกไปจับตัวพระมงกุฎกับพระลบต่อ พระมงกุฎกับพระลบก็เอาคันศรฟาดไปอีกที ปักทีนี้หนุมานสลบจนตายเลย พอพระมงกุฎกับพระลบเห็นหนุมานสลบไปก็เอ๊ะ ไอ้ลิงตัวนี้นี่มันแปลกนะมันนุ่งผ้ามันมีกุณฑลขนเพชรเขี้ยวแก้วมันประหลาด ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไอ้ลิงตัวนี้มันน่าจะมีนายแหละ เลยไปเอาเถาวัลย์มาครับแล้วก็มัดตัวของหนุมานไว้แล้วก็เอายางไม้ครับเขียนไว้บนหน้าผากว่าไม่ว่าฤาษีชีไพรวิทยาธรมีพลังอำนาจมาจากไหน ก็ขอให้แกะเถาวัลย์ไม่ออกขอแค่เจ้านายของไอ้ลิงตัวนี้เท่านั้นที่สามารถแกะเถาวัลย์นี้ออกได้หลังจากนั้นก็ถีบหนุมานออกไปตัวเองก็กลับไปหานางสีดาอะไรต่างๆทีนี้ครับหนุมานก็โอ้โหตื่นขึ้นมาโดนมัดก็รู้สึกอายว่าแพ้กลับไปหาพระพจน์พระสัตรุดพระสัตรุดก็พยายามจะเอาพระขันเอาอะไรฟันต่างๆก็ไม่ขาดหนุมานเลยต้องแบกความอับอายทั้งหมดในร่างกายตัวเนี่ยเข้าไปพบพระรามในท้องพระโรงครับพอพระรามเอามือแตะปุ๊บเถาวัลย์หลุด และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่หนุมานพ่ายแพ้นะครับแพ้ใครไม่แพ้แพ้ลูกพระรามนะครับ ทีนี้ครับข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อที่15น้องชายของหนุมาน หลายคนไม่รู้นะครับว่าหนุมานเนี่ยมีน้องชายด้วยแต่ในเรื่องนี้จะไม่ได้ถูกเอ่ยถึงในเรื่องรามเกียรติ์แต่จะถูกเอ่ยถึงในเรื่องของ มหากาพย์มหาภารตะซึ่งเป็นมหากาพย์ชิ้นเอกของอินเดียเลยหลายคนน่าจะรู้ครับว่ารามเกียรติ์เนี่ยคือรามายณะซึ่งไทยเราก็ไปรับมาแต่ทีนี้ครับถ้าพูดในตามฉบับอินเดีย รามายณะจะเป็นปางที่7ของพระนารายณ์ แต่มหากาพย์มหาภารตะเนี่ยจะถือเป็นปางที่8ของพระนารายณ์ทำให้เหตุการณ์รามเกียรติ์เนี่ยเกิดก่อนมหาภารตะ ทีนี้ครับมันมีเรื่องคือนางกุนตีมเหสีของท้าวปานดุซึ่งเป็นกษัตริย์ แห่งเมืองหัสตินาปุระในมหากาพย์มหาภารตะอะไรต่างๆทีนี้ครับนางกุนตีเนี่ยได้มีพรวิเศษพรหนึ่ง สามารถเชิญเทพองค์ไหนเนี่ยมามีลูกกับนางก็ได้นางก็เชิญเทพมาทั้งหมด3องค์ครับก็คือ ธรรมเทพลงมามีลูกคนแรกชื่อยุทธิเถระ คนที่2ก็คือพระพายนั่นเองพระพายพ่อหนุมาน มีลูกออกมาชื่อภีมะครับคนที่3คือพระอินทร์เรียกออกมามีลูกชื่ออรชุนซึ่งเป็นอรชุนคนละคนกับที่ปราบทศกัณฐ์นะไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนางก็มีการสอนมนต์ให้เมียอีกคนหนึ่งของท้าวปันดุกชื่อว่านางมันทรี สอนมนต์เสร็จก็มีลูกออกมา2คนชื่อนักกุลกับสหเทพเป็นการเชิญ พระอัศวินฝาแฝดทั้งคู่เนี่ยลงมามีลูกกับนางมันทรีนะครับทีนี้เนี่ยมันจะมี5พี่น้องก็คือยุทธิศิระภีมะอรชุนนกุลแล้วก็สหเทพ ซึ่งทั้ง5คนนี้เราจะเรียกว่าพี่น้องปานดบนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดเหตุที่ทำให้5พี่น้องเนี่ยมีเมียคนเดียวกันชื่อว่านางทราวปตี แล้วก็เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้ทั้ง5พี่น้องและนางทราวปตีเนี่ยต้องออกเดินป่าเป็นระยะเวลาถึง12ปีและในปีสุดท้ายปีที่13เนี่ยจะต้องปลอมตัวไม่ให้มีใครรู้ ที่วันนี้ครับวันหนึ่งนางทราวปตีก็ได้กลิ่นดอกบัวเอ๊ะกลิ่นนี้มันหอมมากเลยท่านพี่พีมะ คือนางมีผัว5คนนะ นางก็บอกภีมะว่าพี่ภีมะข้าเนี่ยได้กลิ่น ความหอมของดอกบัวเนี่ยข้าอยากได้มากเลย ภีมะก็บอกได้สิเดี๋ยวข้าจะออกไปเก็บให้เดินไปเดินมาไปเจอกับหนุมานครับทั้งสองเนี่ยเหมือนเจอกันครั้งแรกก็เอ๊ะไอตัวนี้มันตัวอะไรประหลาดกันทั้งคู่เลยก็เลยลบกันครับกว่าจะรู้ว่า เป็นลูกของพระพายเป็นพี่น้องกันเนี่ยก็ตีกันอยู่นานเลยสุดท้ายรู้จากกันก็ หนุมานเป็นพี่นะครับผมเป็นน้องเป็นภีมะเป็นลูกพระพายเหมือนกันก็รักกันดีหลังจากนั้น ภีมะก็ไปเก็บดอกบัวมาให้นางทราวปตีได้ซึ่งทำให้เนี่ยหนุมานเนี่ยก็มีน้องชายชื่อว่าภีมะนั่นเองครับเป็นลูกที่เกิดจากพระพายเหมือนกัน นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ15สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ หนุมานถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยผมได้มีโอกาสไปทำงานกับชุมนุมหนึ่งชื่อว่าชุมนุมสตอรี่มีเรื่องราวนะครับก็ฝากไปติดตามเพจของชุมนุมถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็น bcc.thestory นะครับส่วนในทาง Instagram ก็จะชื่อว่า bcc.the_story นะครับฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยไงสามารถพิมพ์สอบถามไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับหรือว่าถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้ทำเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับตัวละครไหนในวรรณคดีอีกเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ